ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่อาคารบริหารท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เรือเอกจิรวัฒน์ โอจารุทิพย์ ผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติการ ปฏิบัติหน้าที่ผู้บัญชาการเหตุการณ์ ในการฝึกซ้อมดับเพลิง และอพยพหนีไฟประจำปี 2567 โดยมีคณะผู้บริหารพนักงานและบุคลากร ช่วยปฏิบัติงานเข้าร่วมการฝึกซ้อม เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้พนักงาน มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถปฏิบัติตามขั้นตอนต่างๆ ในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างถูกต้อง โดยการฝึกซ้อมครั้งนี้เป็นการจำลองสถานการณ์ เกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณกองการท่า อาคารบริหารท่าเรือแหลมฉบัง พนักงานได้พบเห็นเหตุการณ์ จึงได้ใช้ถังดับเพลิงเข้าระงับเหตุเบื้องต้น แต่ไม่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ จึงแจ้งเหตุเพลิงไหม้ เพื่อส่งสัญญาณเตือนภัยให้พนักงานที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ ได้รับทราบเพื่ออพยพหนีไฟออกจากอาคาร บริหารท่าเรือแหลมฉบัง ช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ และประสานทีมดับเพลิงของท่าเรือแหลมฉบังเข้าระงับเพลิง ซึ่งการปฏิบัติการเป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้ โดยมีนายพงศักดิ์บุญทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชลบุรี ร่วมสังเกตการฝึกในครั้งนี้
สวัสดีครับ ผมเรือเอกจิรวัฒน์โอจารุทิพย์ผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติการท่าเรือแหลมฉบังนะครับสำหรับการฝึกดับเพลิง และอพยพหนีไฟในครั้งนี้นะครับ ประจำปี 2567 เป็นไปตามข้อกฎหมายของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ ก็ก่อนหน้าที่จะมีการฝึกในวันนี้นะครับ เราก็มีการฝึกทบทวนในเรื่องของการฝึกดับเพลิงเบื้องต้นให้กับพนักงานท่าเรือแหลมฉบังมี 2 รุ่นด้วยกันครับ รุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 นะครับ แล้วก็ในวันนี้เป็นการฝึกอพยพโดยสถานการณ์นะครับ เป็นเหตุไฟไหม้ที่กองการท่านะครับ ห้องประชุมที่มีเอกสารอยู่จำนวนมากนะครับ หลังจากไฟไหม้เสร็จปุ๊บนะครับ สัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้น แล้วก็พนักงานทุกคนก็ได้ อพยพมาที่จุดรวมพลนะครับ หลังจากมาที่จุดรวมพลแล้วก็จะมี หัวหน้าของแต่ละส่วนงานนะครับ รายงานยอด คนจำนวนคนเท่าไหร่นะครับ พบว่ามีคนหาย1คนนะครับ ในการฝึกครั้งนี้ก็คือนางสาวจีรนันท์นะครับ ของคนของกองการท่าเอง หลังจากนั้นก็ได้แจ้งให้ทางทีมดับเพลิงนะครับ เข้าไปค้นหาผู้สูญหาย แล้วก็พบตัวนะครับปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็พบว่าปลอดภัย การฝึกในครั้งนี้นะครับ ก็ได้รับความร่วมมือจากพนักงานท่าเรือแหลมฉบังเป็นอย่างดีนะครับ เป็นการฝึกเป็นที่เรียบร้อย หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ในอาคารบริหารของท่าเรือแหลมฉบังจริงๆนะครับ พนักงานทุกคนก็จะมีสติ แล้วก็นำการฝึก ในทุกๆปีที่ได้ทบทวนมานะครับ มาปรับใช้แล้วก็มีสติเมื่อเกิดเหตุทุกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมนายพงศักดิ์บุญทองนักวิชาการแรงงานชำนาญการจากสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชลบุรีเป็นตัวแทนของสำนักงานนะครับ ที่มาสังเกตการณ์ในการซ้อมอพยพดับเพลิงในวันนี้ของท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งตั้งแต่เริ่มสังเกตการณ์คือเหตุการณ์ที่สมมุติขึ้นหรือเหตุการณ์ที่ ทำที่ขึ้นมานะครับ มีความสมจริง แล้วก็ทุกคนเป็นระเบียบ ในการเป็นไปตามแผนในการที่ฝึกซ้อม สังเกตได้จากการที่จะแต่ละฝ่ายแต่ละหน่วย แต่ละคนที่มีการ มาอย่างจุดรวมพล ตรงที่มีการจุดรวมพลนะครับ มีการที่การมาพร้อมเพรียง มีการเช็คยอด มีการนับจำนวนคน แล้วก็มีการรายงานสถานการณ์ มีการเข้าช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว เนื่องจากมี จากที่การสอบถามนะครับ มีการที่จะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นหน่วย ดับเพลิงเป็นของตัวเอง แล้วก็อยู่ใกล้กับ เทศบาลแหลมฉบังที่มี ด้านการดับเพลิงที่มีความเชี่ยวชาญในอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งในเบื้องต้นเป็นการซ้อมแผนดับเพลิงที่มี ขนาดเล็กนะครับทำให้มีการใช้ หน่วยดับเพลิงที่เป็นของตัวเอง ซึ่งจากการสังเกตการณ์ดูแล้ว ของหน่วยงานเนี่ยของท่าเรือมีความพร้อมนะครับ ในการที่จะซ้อมดับเพลิง และก็การอพยพต่างๆ ในการเผชิญ เหตุฉุกเฉินในหน่วยงานนะครับ อันนี้เป็นวันนี้เป็นจากการที่สังเกตดูแล้วก็เรียบร้อยดีครับ มีความเรียบร้อยมีการพร้อมเพรียงกัน แล้วก็เป็นไปตามแผน ถ้าเป็นการซ้อมนี้อย่างสม่ำเสมอก็จะเป็นสิ่งที่ดีครับผม
ที่กองบังคับการกองร้อยสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดที่ 1 บ้านกลาง ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย พลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยนายกิตติคุณบุตรคุณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย พลตรีนรทิพย์โพยนอก ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พลตำรวจตรีพงษ์พิพัฒน์สิริพรวิวัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลย และหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดเลย ร่วมการแถลงข่าวกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีคุมเข้ม ป้องกันซีลพื้นที่ชายแดนตรวจยึดยาเสพติดจำนวน 14 กระสอบ รวม 4,290,000 เม็ดในพื้นที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย สืบเนื่องจากกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี โดยพันเอกวรวุฒิสำราญ ผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่ 3 ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 ได้รับแจ้งข่าวในพื้นที่ว่าจะมีการลักลอบนำเข้ายาบ้าไม่ทราบจำนวนเข้ามายังฝั่งไทยในพื้นที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย จึงให้กองร้อยสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดที่ 1 บูรณาการกำลังวางแผนร่วมกับกำลังในพื้นที่ทำการซุ่มเฝ้าตรวจบังคับใช้กฎหมายต่อผู้กระทำผิดตามพรบยาเสพติด เข้าทำการสกัดและตรวจค้นบริเวณริมถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2195 เส้นเชียงคานท่าลี่ ตำบลปากตม อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย เพื่อลำเลียงขนส่งเข้าสู่พื้นที่ตอนใน จึงได้เข้าพิสูจน์พื้นที่ดังกล่าว พบของกลางเป็นยาบ้าจำนวน 14 กระสอบประมาณ 4,290,000 เม็ด จึงได้ประสานหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ พร้อมนำของกลางทั้งหมดมาตรวจนับอย่างละเอียด ที่กองบังคับการกองร้อยสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดที่ 1 ก่อนนำส่งของกลางให้กับสภ.เชียงคานเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป โดยพลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่ 2 กล่าวว่าที่ผ่านมากองทัพบก กองทัพภาคที่ 2 และกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ได้ยึดถือตามกรอบแนวคิดของรัฐบาล ช่วยการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังทั้งระบบ ด้วยการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ปราบปรามแหล่งผลิตและเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติด การลดจำนวนผู้ค้าและผู้เสพรายใหม่ และให้ความรู้เยาวชนถึงภัยของยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้บูรณาการกำลังป้องกันชายแดนและทุกภาคส่วนราชการในพื้นที่ ร่วมกันสกัดกั้น ป้องกันและปราบปราม การลักลอบนำเข้ายาเสพติดตามแนวชายแดน จนเกิดผลสัมฤทธิ์สามารถจับกลุ่มตรวจยึดในกรณีสำคัญหลายครั้ง พร้อมกำชับสั่งการไปยังเจ้าหน้าที่ได้เพิ่มความเข้มงวดในการตั้งจุดตรวจสกัดซีลพื้นที่ชายแดน โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงลำเลียงเส้นทางลักลอบขนส่งยาเสพติดต่างๆอย่างต่อเนื่อง
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ชาวบ้านป่าแดงตำบลป่าเลาอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมกันประกอบพิธีหามพระดำน้ำประเพณีเก่าแก่ที่สืบทอดกันมานานหลายร้อยปีตามความเชื่อว่าเมื่อได้นำพระพุทธรูปหลวงพ่อพระทองหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อห้ามญาติไปดำน้ำจะทำให้เกิดฝนตกต้องตามฤดูกาลปกปักรักษาให้ชาวบ้านอยู่เย็นเป็นสุขไม่มีโรคภัยเบียดเบียนมีน้ำกินน้ำใช้โดยไม่ขาดแคลน โดยพิธีดังกล่าวจะจัดขึ้นในวันแรม 14 ค่ำเดือน 5 ของทุกปีสำหรับปีนี้ตรงกับวันอังคารที่ 7 พฤษภาคม 2567 ชาวบ้านจะพร้อมใจกันแห่หลวงพ่อห้ามญาติจากวัดโพกลางไปรอบหมู่บ้านเพื่อให้ชาวบ้านได้สรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่หมู่บ้านและนำน้ำจากการสรงน้ำพระไปผสมน้ำอาบและนำไปสาดรอบบริเวณบ้านโดยเชื่อว่าเป็นน้ำพระพุทธมนต์จากหลวงพ่อห้ามญาติที่จะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดี จากนั้นจะแห่ไปบริเวณศาลคุณปู่หลวงแม่ย่าใหญ่คุณปู่แข็งวังสารที่อยู่ท้ายหมู่บ้านเพื่อรำถวายจำนวน3รอบและอัญเชิญหลวงพ่อห้ามญาติแห่ขึ้นไปยังอ่างเก็บน้ำป่าแดงเพื่อประกอบพิธีดำน้ำโดยทำทั้งหมด3ครั้งก่อนนำขึ้นมาประกอบพิธีเฉลิมฉลองโดยการรำถวายและแห่นำไปประดิษฐานที่วัดโพกลางป่าแดงเช่นเดิม ซึ่งหลังจากการประกอบพิธีชาวบ้านก็จะลงไปอาบน้ำบริเวณที่มีการประกอบพิธีเพราะเชื่อว่าเป็นการชำระล้างสิ่งไม่ดีออกจากร่างกายรวมทั้งเก็บดอกไม้ที่หลุดลอยออกจากหลวงพ่อห้ามญาติขณะการประกอบพิธีนำไปบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล หลวงพ่อพระทองหรือหลวงพ่อห้ามญาติเป็นพระพุทธรูปมีลักษณะปางห้ามญาติลักษณะยืนสูงประมาณ3ฟุตพระพักตร์อิ่มเอิบพระกันยาวเชื่อกันว่าเป็นพระพุทธรูปเนื้อทองสำริดแต่ชาวบ้านได้นำปูนมาโบกไว้และทาสีทองเนื่องจากเกรงว่าจะถูกโจรลักขโมยไปจนกลายเป็นชื่อที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหลวงพ่อพระทอง ซึ่งประเพณีหามพระดำน้ำชาวบ้านตำบลป่าเลาได้ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาหลายร้อยปีโดยมีเรื่องเล่าต่อกันมาว่าได้มีพระพุทธรูปองค์หนึ่งกำลังดำผุดดำว่ายอยู่ในแม่น้ำป่าสักหน้าวัดไตรภูมิชาวบ้านจึงได้อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานไว้ที่วัดไตรภูมิต่อมาพบว่าได้มีน้ำไหลออกมาจากพระเนตรของพระพุทธรูปจึงได้มีการเข้าทรงจนทราบว่าพระพุทธรูปองค์ดังกล่าวต้องการที่จะมาอยู่เหนือน้ำจึงได้อัญเชิญมาไว้ที่วัดโพกลางบ้านป่าแดงตำบลป่าเลาอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์จวบจนทุกวันนี้ เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาพันตำรวจเอกฉัตรชัยคำยิ่งผู้กำกับการสภ.พบพระจังหวัดตากได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุสภ.พบพระว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะซึ่งลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายแหกโค้งพลิกคว่ำบนถนนสายแม่สอดอุ้มผางช่วงแนวทางโค้งจุดอันตรายกิโลเมตรที่ 53 พื้นที่หมู่ 5 บ้านลมเกล้าสหมิตรตำบลคีรีราชอำเภอพบพระหลังรับแจ้งตำรวจพร้อมหน่วยกู้ชีพหลายหน่วยงานในพื้นที่อำเภอพบพระจึงร่วมกันเดินทางขึ้นดอยไปตรวจสอบ โดยเมื่อไปถึงจุดเกิดเหตุพบรถยนต์กระบะโตโยต้าแบบตอนเดียวติดคอกเหล็กท้ายกระบะรถสีบรอนเทาหมายเลขทะเบียนบใบไม้วแหวน 1831 กำแพงเพชรจอดพุ่งชนหน้าผาหินแนวทางโค้งด้านหน้าและข้างตัวรถพังยับเยินส่วนภายในรถไม่พบคนขับซึ่งคาดว่าจะได้รับบาดเจ็บและหนีความผิดเข้าไปในป่า ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่พบกลุ่มแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายสัญชาติเมียนมาจำนวน 12 คนได้รับบาดเจ็บและมีแรงงานจำนวน 3 คนอาการสาหัส หน่วยกู้ชีพต้องเร่งทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในจุดเกิดเหตุก่อนลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บทั้ง 12 คนส่งโรงพยาบาลอำเภอพบพระอย่างเร่งด่วน โดยจากการสอบสวนเบื้องต้นคาดว่ากลุ่มแรงงานต่างด้าวทั้ง 12 คนได้ลักลอบข้ามแนวชายแดนมาจากประเทศเมียนมาลอบข้ามมาพื้นที่ช่องทางท่าข้ามธรรมชาติเขตอำเภอพบพระจังหวัดตากและมาขึ้นรถยนต์กระบะของกลุ่มขบวนการนายหน้าคนไทยที่มารอรับที่แนวตะเข็บชายแดนอำเภอพบพระ จากนั้นกลุ่มขบวนการได้รีบเร่งขนแรงงานทั้งหมดบรรทุกมาเต็มท้ายกระบะรถยนต์พร้อมกระเป๋าสัมภาระและอุปกรณ์ยังชีพในป่าโดยมีจุดมุ่งหมายที่เขตป่ารอยต่ออำเภอพบพระและอำเภออุ้มผางซึ่งจะมีนายหน้าเป็นพรานป่ามารับกลุ่มแรงงานดังกล่าวเพื่อเดินเท้าข้ามไปยังจังหวัดกำแพงเพชรเพื่อหลบจุดตรวจบนถนนสายหลักแต่คาดว่าระหว่างการลักลอบขนกลุ่มแรงงานคนขับได้เกิดหลับในประกอบกับขับรถมาด้วยความเร็วสูงจนทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าว ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจังหวัดตากกำลังเร่งสืบหาตัวคนขับรถยนต์ลักลอบขนแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่เนื่องจากรู้เส้นทางการหลบหนีเป็นอย่างดี
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ท่าเรือแหลมฉบัง เป็นท่าเรือน้ำลึกท่าหลักที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ให้บริการขนถ่ายสินค้าระหว่างประเทศ บนพื้นที่ 8,600 ไร่ มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ด้วยท่าเรือมาตรฐานขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 โดยเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยบางได้พัฒนาศูนย์การขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟขึ้น เพื่อตอบสนองนโยบายรัฐบาล ในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งจากทางถนน มาเป็นการขนส่งทางราง เพื่อการลดต้นทุนโลจิสติกส์โดยรวมของประเทศ และผลักดันให้ผู้ประกอบการหันมาใช้การขนส่งทางรถไฟให้มากขึ้น โดยออกแบบก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ติดตั้งปั้นจั่นชนิดเดินบนรางขนาดใหญ่ ให้สามารถขนถ่ายตู้สินค้าได้คราวละหลายๆขบวนในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีบริการขนส่งทางน้ำด้วยเรือลำเลียงและเรือเดินทะเลชายฝั่งที่เชื่อมโยงกับภาคใต้และการลำเลียงทางแม่น้ำสายต่างๆรวมทั้งแม่น้ำเจ้าพระยา ปัจจุบันได้มีการพัฒนาโครงการท่าเรือชายฝั่งเอขึ้น เพื่อให้บริการขนถ่ายตู้สินค้าสำหรับเรือสินค้าชายฝั่งและเรือลำเลียงโดยเฉพาะ อันเป็นการสนับสนุนนโยบายการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งทางถนนสู่การขนส่งทางน้ำ และช่วยแก้ปัญหาความแออัดของเรือที่เข้าเทียบท่าเรือแหลมฉบัง ในด้านความปลอดภัย ท่าเรือแหลมฉบังร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการตรวจสอบตู้สินค้าตามโครงการเมกะพอร์ต โดยการติดตั้งเครื่องตรวจสอบกัมมันตรังสี เพื่อตรวจสอบตู้สินค้าทุกตู้ที่เข้าออกภายในท่าเรือแหลมฉบัง รวมทั้งมีระบบการตรวจสอบสินค้าภายในตู้สินค้าทั้งทางรถยนต์และรถไฟเพื่อความปลอดภัยอย่างเข้มงวดด้วยระบบ Fixed X-ray ด้วยการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ผลประกอบการของท่าเรือแหลมฉบังมีอัตราการเจริญเติบโตที่เพิ่มสูงขึ้นปีละประมาณ 5% อย่างต่อเนื่อง และในขณะนี้ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคารโดยไม่ต้องมีห้องควบคุมอยู่บนตัวเครนอันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน เนื่องจากประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางในการเชื่อมต่อกับกลุ่มเศรษฐกิจในทวีปเอเชียจากเหนือสู่ใต้ตั้งแต่จีนลงสู่อินโดนีเซียจากตะวันออกมายังตะวันตกตั้งแต่เวียดนามถึงเมียนมาและยังมีตำแหน่งที่ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างประเทศกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนามประเทศไทยจึงเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของการลงทุนเพื่อเชื่อมโยงอาเซียน และเชื่อมโยงโลก รัฐบาลจึงผลักดันพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก โดยการยกระดับขึ้นเป็นระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมหลักในยุคไทยแลนด์ 4.0 และเพื่อการยกระดับประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชียในทศวรรษนี้ การพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 จึงเป็นส่วนหนึ่งตามแผนยุทธศาสตร์เพื่อเพิ่มศักยภาพเมืองท่าแห่งอนาคต เป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการคมนาคมขนส่ง และคมนาคมทางน้ำ สู่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC เพื่อรองรับความต้องการการขนส่งสินค้าทางทะเลระหว่างประเทศที่เพิ่มขึ้นในอนาคต เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน จากที่สามารถรองรับตู้สินค้าผ่านท่าเรือได้เพียง 11 ล้าน TEU ต่อปี จะเพิ่มขึ้นเป็น 18 ล้าน TEU ต่อปี อันจะส่งผลให้ท่าเรือแหลมฉบัง สามารถก้าวเข้าสู่การเป็นท่าเรือ ที่มีจำนวนตู้สินค้าผ่านท่า เทียบเท่ากับท่าเรือที่ติดอันดับท็อป 10 ของโลกได้ ทุกวันนี้ท่าเรือแหลมฉบัง มุ่งเน้นการให้บริการที่ควบคู่ไปกับความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่เรียกว่าท่าเรือสีเขียว โดยดำเนินโครงการผลิตกระแสไฟฟ้าจากทุ่งกังหันบนเนื้อที่ 100 ไร่ มาช่วยเสริมระบบพลังงานไฟฟ้า รวมทั้งการใช้เครื่องจักรพลังงานไฟฟ้า เพื่อลดการใช้พลังงานจากเชื้อเพลิง ในด้านความสัมพันธ์กับชุมชน และการจัดการสิ่งแวดล้อมในระดับท้องถิ่น ได้มีการจัดกิจกรรม เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนอย่างต่อเนื่อง และร่วมมือกับชุมชน ในการอนุรักษ์ และพัฒนาป่าชายเลน ในบริเวณพื้นที่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบัง ในวันสิ่งแวดล้อมโลกเป็นประจำทุกปี ท่าเรือแหลมฉบังในปัจจุบันมิได้เป็นเพียงท่าเรือที่มีมาตรฐานในระดับโลกเท่านั้น แต่ยังมีระบบการขนส่งที่สมบูรณ์แบบพร้อมสรรพสามารถเชื่อมต่อได้หลายรูปแบบ ครอบคลุมทั้งทางบก ทางน้ำและทางราง สมดังตำแหน่งเชิงกลยุทธ์ของท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อมุ่งสู่การเป็นท่าเรือชั้นนำระดับโลก เชื่อมโยงโครงข่ายโลจิสติกส์สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน